เราอยากคุยกันเรื่องอะไรคะวันนี้คะเน้นอยากคุยอะค่ะคนเราเกิดมามีคนเขาบอกอันะคะบอกว่าทําบุญมามากเกิดมาพบนี้จะสวยเน้นก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงไหมคะพาะเด่นเห็นครูง้อเกิดมาครูง้อสุยสวยแสดงว่าครูง้อทําบุญมาเยอะเด่นก็ไม่อยากจะพูดนะคะว่าคนบางคนทําบุญด้วยอะไรไมักเกิดมาดำดำเด่นก็จิตใจไม่อยากคิดแบบนะั้งง้อช่วยอธิบายผลอย่งการทําบุญหน่อยสิคะ อนนรงมันที่เขเข้าใจนะคะที่ได้ศึกษามานะคะติดจุดจบอันเดียแล้วทุกท่านช่วยตอบนะคเะจบุญเราก็ต้องเข้าใจคำว่าบุญเนาะบุญที่ผมได้ฟังผู้เงาะเสียงจากกล้องแล้วก็เบาเนาะโอ้ยยังฟ้องอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้ยังฟ้องใช่ไหมเอ๊เดี๋ยวขอหาขอหาสถานที่ก่อนค่ะอาจารย์ผมก็เพิ่งพูดอยู่แแบบว่าที่ผมตามผมเกิดมาจากสวรรค์ ชั้นสูงสดุดเพราะว่าแดดเผื่อจะเกิดมาได้ผ้าทิศมันเผามาอาจารย์ฟังไม่รู้เรื่องเลรอ,อ,อ,อ่ะเดี๋ยวนะคะลองดูนะห้องนี้กล้องไหมเดี๋ยวขอย้ายห้องก่อนนะฮะไม่กล้องไม่กล้องแล้วจะมันมันมันกล้องแต่ว่าไม่เป็นไรแต่ว่ามันได้ยินชัดมันดีขึ้นนะคะใช่เน้นเน้นชัดดีกว่าโอเคค่ะพูดถึงเรื่องผลบุญนะคะคนเนี่ยนะอาจารย์ยิ่งสักคือนักเรียนไหนชอบมาถามเนาะเคยมีครั้งหนึ่งไปตอนนั้นไปทําบุญไป เ,ออเราไปที่อินเดียกันใช่ไหมคะปรากฏว่าพอกลับมาปุ๊บเนี่ยไอ้รุ่นน้องน้อคนเนี้ยพ่อก็ปวดมันรู้งงคำว่าบุญมากมันก็บอกว่าทําไมอะทําไมทําบุญแล้วกลับมาแล้วพ่อป่วยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือความที่คนไทยส่วนใหญ่มพื่อนเข้าใจเรื่องนี้กันเยอะมากเข้าใจว่าคืงองอก็เลยถามมาันคือมันเป็นรุ่นน้องที่สนิทนะบอกทําไมคุณทําบุญแล้ว,ลวพ่อมุงจะคงกระพันหรือไง เราเกิดมามันก็ต้องแก่เจ็บตายอันนี้มันคือสัจะกทำเราทําบุญเราได้บุญแต่เราต้องรู้ว่าบุญแต่ละอันน่ะมันได้อันิสงส์ของมันอ่ะแตกต่างกันยังไงมันขึ้นอยู่กับที่จิตเราใช่ไหมสมมว่าอย่ารยนิสสัตว์ออกมาสวยงามอ่นี้ใช่ไหมคะสวยตรงไหนพี่เนาะสมมติออกมาอาจารย์นิสสัเป็นคนดูดีอย่างเงี้ยดะี่ต้งไหนพี่เนาะดีตรงไหน อ่ะอะเป็นงาะก็ได้อ่ะเ่าเธอเห็นหรือยังจะได้ไม่ต้องตีกันใช่เดนเด่นไม่ได้ตีเขาเลยนะงอนเดนเงียบเพราะเด่นมีความสุขวาจิตเดนสงบค่ะเด็นมันอะไรทำอะไรเด่นไม่ได้เลยอะค่ะแต่คนที่รุ่มร้อนเป็นใครเงาะก็เห็นนะคะเี่ยเดนไม่รู้สึกอะไรเลยอะค่ะ อาจารย์อ่ะอาจารย์เป็นคนมีบุญอาจารย์เป็นคนอารมณ์ดีอะใครนั้นมีกรรมค่ะมันด่าเอาด่าเอาเนี่มผมเสียงตาเลยพ่อตามีบุญตรงไหนผมถามแต่ละวันก็ชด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 นินทาคนนิงทาคนนี้บุญยังไรพี่น้อะ ว่าบุญมันเป็นแบบไหนคือบุญมันมันคือการกระทําที่เป็นบุญมีสิบอย่างจริงไหมเราเคยได้ยินใช่ไหมบุญเนี่ยมีสิบอย่างอะไรที่นอกเหนือจากนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้สั่ว่าเป็นแบบกิริยาวัตถุที่เป็นบุญเนาะบุญในการให้ทานมีศีลสมาทิอะไรไป Google ดูได้นะคะทีนี้คนแต่บุญที่มันเจ๋งมากมากเลยอ่ะคือบุญแห่งการสร้างปัญญาคือสมาทิฏฐิใช่ไหมซ้าศีลสมมาทิญญาคนบางคนอ่ะถึเราถึงเห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาสวยจังเลย แต่ทาไมสุดท้ายเขาฆ่าตัวตายเออทําไมเป็นแบบนั้นหล่งเงี้ยเพราะเขาได้เขาทําบุญแห่งการทําให้ผิวพันธุ์เขาสวยงามมาแต่เขาไม่ได้ทําเหตุแห่งปัญญาที่จะเอาไว้ใช้ในการแบบทุกข์ในชีวิตของเขาได้เน้นมันเหมือนเราปลูกเราปลูกริกอะเราจะไปเอามะนาวไม่ได้อะคือเราก็ต้องแบบบางทีอ้องสองนักเรียนบอกว่ายูมีปัญหาในชีวิตอะอยูต้องใช้ปัญญาในการแก้แต่ยูเบ้ ปล่อยแบบมีปัญหาด้านการเงินไปปล่อยกลาหมออย่างเงี้ยเอ้ไม่ไปไม่ไม่ใช่ไปปล่อยปลาหมอไปปล่อยปลาไหลป่วยไข้ไปปล่อยปลาปลาหมอปลามันยังไม่รู้เลยว่ามันชื่อหมอแล้วแล้วมึงไปปล่อยเนี่ยมึงคาดหวังว่ามึงจะได้อะไรกลับมาปัญญาในการแก้ปัญหามยังไม่เห็นด้วยว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรจริงๆเนาะคนบางคนไม่รู้ด้วยตัวเองชื่อหมอปลาไปชื่อได้ยังไงหมอปลาจมอาลกางหรือะช่หเมื่อกี้พี่ง้อพูดถึงเรื่องการปลูกพริกเราต้องได้พริก อาจารย์ิ่งศักย์แกปลูกพริกแต่กได้มั้งเขือนนะแกไปขโมยข้างบ้านเขามาแล้วกูจบด็อกเตอร์ทางเกษตรไงกูก็ปลูกพันธุ์ข้ามเผ่าพันธุ์มาแกไปขโมยของเขามาพี่ง้อจะไม่ได้ปลูกออาจารย์เบียค่ะเรื่องเรามันไปทางนี้ได้ยังไงครับแต่อาจารย์นั่งมาตลอดครูงาอมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะแต่ขำอย่างเดียวเราทำเหตุอะไรกันมาคะ อ้าทีนี้เราจะเข้าเรื่องดีกว่าเนาะเข้าเรื่องเป็นเรือ่องๆไปค่ะทีนี้อาจจาะยิ่งสักเมื่อกี้เนี่ยจะยิ่งสักจหัวเรื่องการทําบุญทีน,าาน,นี้อาจจาะยิ่งสักวันเนี้ยอาจจะยิ่งสักแกป่วยเนาะเพราะว่าแกเหมือนจะเป็นไข้หน่อยหนึ่งแกบอกว่าแกอาจจะแบบไม่ค่อยมีแรงในการตอบโต้หรือลบราค่าฟันกับใครในวันนี้แล้วก็เสียงแกอา,าจจะกระแอมกระออมหน่อยหนึ่งแล้วก็ร่างกายแกจ,จะแบบว่าอ่อนแรงวันนี้ก็เลยแบบว่าอา,าจจะแบบไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยแบบว่าเที้ยนซอฟลงไปเยอะแล้วหรอค่ะ<ท>นี่คือป่วยแล้วก็กินยาไปแล้วทีนี้เราลองมาวิพากล่าสุดเนี่ยอาจจะยิ่งสักคุณง้อแล้วก็หมอปามันมีประเด็นเรื่องข่าวออกเรื่องชู้สาวเยอะมากช่วงนี้จนแบบเป็นดราม่าเต็มประเทศแล้วมันต่อเนื่องมากเลยแล้วล่าสุดก็ยังมีอีกที่ว่าเมียหลวงท้องแล้วก็ไปทําลายชีวิตจนเจียร้อยชีวิตมันเมียน้อยจนแบบว่าล่มจมไปเลยแบบตายอ่ะ แล้วปรากฏว่าก็มีบางกลุ่มที่แบบแตกออกไปสองฝั่งฝั่งหนึ่งคือเห็นใจเมียหลวงแม้จะไปทาลายชีวิตเขานะแต่ก็มีมุมเห็นใจอีกมุมนึงเนี่ยก็สาบส่งเลยว่าทำไมทาแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไปกันคนละทางสองทางทุกบบนทุก,ท,กทุกอย่างมันมีมุมของอมันเนาะทีนี้ก็เลยอยากจะฟังมุมมองของแต่ละคนในหลักของศีลธรรธมจริยธรรมว่า ไอเหตุตอนนี้ที่มันกาลังแบบผิดลูกผิดเมียเอ่ยการนอกใจเอ่ยการทําร้ายกันและกันเอ่ยจากการที่เรามีความรักหรือความยึดมั่นถือมั่นทั้งหญิงและชายเนี่ยเราจะคือเราจะต้องมีทางออกทางแก้หรือมุมมองความคิดยังไงให้เราใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันโดยไม่สร้างเหตุแบบเนี้ยขึ้นให้มุมมองกับสังคมว่าต้องใช้ชีวิตหรือมีมุมมองความคิดยังไงอย่างนี้เดี๋ยวลองเริ่มจากหมอปลาก่อนเลยก็ได้เนาะอาจารย์มุมมองมของข้บพเ้เนี่ย ผมบอกว่าปัจจุบันเนี่ยคนมันนอกใจง่ายขึ้นเพราะมันมีโซเชียลโซเชียลเนี่ยมันใช้ในทางที่ผิดเยอะมากกว่าในทางที่ถูก <c oughs> ผู้ชายบางคนอาจารย์เวลาเขากดไลค์กดถามถามแบบมันมันมันน่าคิดไปต่อซึ่งมันแคคล้ายหมาเหอกไก่ซึ่งพฤติกรรมแบน,นี้มันเยอะมากมันก็ทำให้คนที่อ่อนต่อโลกในคัน คาชมพวกนี้มันก็หวั่นไหวแล้วเมื่อเกิดอาการนอกใจกันเกิดขึ้นผมว่ามันเริ่มมาจากโซเชียลโซเชียลมันเริ่มทําร้ายพวกเรามันเราจะบอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันมีอาจาร์แต่มันไม่มากขนาดนี้แต่ที่มันมากขนาดนี้เพราะนี่แหละอาจารย์เรากำลังใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องศีเนี่ยเขาเรียกว่าเรื่องการอารมณ์เนี่ยเยอะมากเกินไปอาจาร์ถ้ามุมมองผมนะ แต่ถามว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมว่าไอ้ผมก็เอสงสารไอ้ตัวคนท้องและคนที่เสียชีวิตนะแต่สิ่งที่ผมสมเพศอะคือตัวผู้ชายคือมันไม่มีคําว่าเป็นแมนเลยอาจารย์นะคือเมื่อตัวเองเนี่ยมากๆในกามเนี่ยสิ่งที่ตัวเองต้องทําเนี่ยหนึ่งอย่าปล่อยให้ผู้หญิงตั้งคันหรือคุณไปซื้อกินเอาดีป่าใ่ถ้าคุณอยู่แบบเนี้ยการสูญเสียมันก็ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนอาจารย์ ผมว่าสมเพศผู้ชายแต่ผมผมก็เข้าใจอารมณ์ว่าทําไมเขาต้องไปทําไมเขาอาจไม่มีเจตนาถึงขั้นให้เสียชีวิตหรอกแต่ด้วยอารมณ์มันพาไปและผมคิดว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นนเป็นอาจารย์ยิ่งสักนะผมว่าคงไม่เสียคนเดียวหรอกน่าจะทั้งเจ็ดทั่โคตรเลยการแวนได้อ,อาจายิ่งสักต่อเลยอ้าทำไมต้องมาลงที่ฉันจะนจะฟังเนาะ มันก็เห็นพลาดไปเหาอจะยิ่งสัตว์คนีรู้ว่าจะตอบโต้อังนั้นเราครูงอกก่อนเลยคืองอขอตอบเป็นสองทางแล้วกันทางโลกก่ะแล้วคือถ้าเราจะพูดกันในเรื่องของโซเชียลมีเดีย็นตัวกระตุ้นเนี่ยมันมันมีสิทธิ์มีมีส่วนที่นี้แต่คือเราต้องเข้าใจว่าทุกอย่างทุกการกระทำามันอยู่ที่ถามเนี้ยถามสิ์ของเราเนี่ยทีนี้ติตมนุษย์ส่วนใหญ่ในยุคนี้มันไม่เคยฝึกไปเลยแม้เราได้ยินเพรามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐเราได้ยินมาหมดอ่ะ แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าอันนี้มันคือคำตัดต่อเพราะคำจริงๆที่พระพุทธองค์ตัดไว้เนี่ยท่านความหมายท่านคือตัดที่ฝึกฝนตนเองแล้วนั้นนั่นแลสัตว์ประเสริฐแปลว่าถ้าเรายังไม่เคยฝึกตนยาหางกล้าเรียกตัวเองว่าเราเป็นสัตว์ประเสริฐเด็กค่ะเราก็คือโฮโมเซเปียนสัตว์สองเท้าเลี้ยงลูกด้วยนมไม่ต่างจากมูหมากาไก่ความที่มันจะทําให้เราต่างจากสัตว์ทั่วไปได้คือการฝึกตนก็คือฝึกใจทีนี้ปัญหาคือ พอยุคเนี้ยไม่เอาศาสนากันแ,แล้วคุณไม่ฝึกตรงฝึกใจศาส,สนาเป็นเรื่องข้างเคือไปคิดซะอย่างนั้นยังไม่พอแถมยังมีตัวกระตุ้นที่มันมากรุมเรา้าใช่ไหมคะแบบเดี๋ยวก็มีผู้หญิงมานะั่นนี่แล้ว สังคมค่านิยมที่เวสเทิร์นทางฝั่งตะวันตกมันอัดสื่อเราอะว่าเราต้องสวยต้องรวยต้องเก่งต้องดังต้องนมใหญ่ต้องผิวขาวต้องมีซิกแพคคือมันใส่แบบอัดมาว่าของดีอะเป็นแบบ,บน,นี้ส์น้อยเอะยงไงคือเอาโทษทีค่ะต่อนะคะคือพอเราถูกสิ่งแวดลออ้อมอะ อ๋อใจแล้วพักอารมณ์ไม่ทำเลยนะอุณด,ดูคือพอเราถูกสิ่งแวดล้อมอะค่ะอัดเข้ามาเด็กอะอย่างพวกยุคเราเนี้ยยุคยุคง้อในง,อง้อเป็น X ตอ,อนลายนะเป็น Y ตอนต้นกว่าเราจะอิจฉาคนได้อะเรายังมีเรามีโองการนะถูกว่าเราเราต้องแบบอ้าวสอทีนึ่งอะอิจฉได้ที่หนึ่งอะ กีฬาสีที่เอาทำไมมึงได้เป็นเชียร์ลีเดอร์มันจะมีช่วงอิจฉาเป็นฤดูกาลอะ่ะแต่เด็กยุคนี้มันลืมตามามันเปิดมือถืออะมันรู้สึกว่ามันด้ได้กว่าคนอื่นได้เลยอะมันเปิดมาพวกคุณนี้ไลฟ์เยอะกว่าคุณคนนี้หุ่นดีคนนี้ขึ้นนอนบนกองเงินกองทองอะไรคือสิ่งที่วัดก็คือของพวกนี้ที่เอามาวัดเขาฉะนั้นเขาทำทุกอย่างเพื่อที่เขาได้มาในสิ่งที่เขาตา้องการไม่ว่าจะเอาตัวตู่แรกอย่างง้อเนี่ยแฟนง้อนะเชื่อไหมมีผู้หญิงติดต่อทุกวัน ส่งมายิ่งวันไหนท่านลงลูกคู่หรือเนาะแปลเงานะลงลูกคู่เงอเมื่อไหร่นะผู้หญิงจะเข้ามาทันทีจะแบบเออที่ดูเป็นแฟนคูณเงาะเหรอคะนัดเจอกันหน่อยไหมคะคือแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบางคอเราดูปุ๊บเราก็แบบโถถังลูกเอ้ยคือเขาขาดความมั่นคงจากภายในอย่างรุนแรงอ่ะแล้วเขาไม่ไม่รู้จักวิธีในการทําให้ตัวเองอแข็งแกร่ง มันเลยเกิดปัญหาสังคมแล้วยิ่งเอาผู้ตรงๆนะบ้านเมืองเราคนสนใจแบบอะไรบ้างนะวันนี้ยโลกมันกำลังจะเป็นอะไรเกิดอะไรึ้นคนไม่สนใจมันสนใจกันหัวเขาเมียใครใครทิ้งใครใครแย่ยงแฟนใครใครหัวใครใครเมียใครวันๆดูข่าวแบบนี้มันก็ทําให้จิตเราหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของขการตกแย่งผู้ชายกันมันไม่ได้มึงมียุคนี้นะ สมัยว่าอยู่มสามเพื่อนที่โรงเรียนมันก็ตบแย่งผู้ชายกันหน้าน,นาักอนหนมันมีมายาวนานทีนี้ถ้าเราจะตอบแบบทางธรรมเอืนน่อกินก็ตอบแบบทางโลกถามว่าตัวกระตุ้นมันมีส่วนไหมม,ม,มีส่วนแน่นอนแต่ตัวกระตุ้นน่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าเราเป็นคนที่มั่นคงภายในอย่างยกตัวอย่าง,ง,ง,งผู้ชายบางคนเนี้ยที่ผู้หญิงมาล่อยมาอะไรแต่เขาักแฟนเขาเขาซื่อสัตย์กับแฟนเขาเขาหนักแน่นมันคงเขาก็ไม่ไปไม่บองไม่แวกใช่ไหมคะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูในเรื่องแย่งหัวแย่งเนี่ยถามว่ามันเป็นมันเป็นของของโลกอะถ้าเราพูดตรงๆนะเนาไม่ได้แบบพูดให้มันดูโลกสวยนะแต่มันมีมาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไถ้ามันไม่มีมาพระพุทธเจ้าไม่ระบุเรื่องสีมาให้ สีมาให้พวกเราเพราะท่านรู้ดีว่านี่คือสิ่งที่คนในโลกอ่ะผู้ไม่สุัทิตอ่ะมันจะไหลลงไปทางเนี้ยแน่ๆไม่ไปฆ่าเขาทำร้ายเขาไปขโมยเงินเขาโกงเขาเป็นชู้เขาโกหกเขาแล้วก็มอมเมาตัวเองด้วยสิ่งสารพันท่านรู้อันเนี้ยมันเป็นทุกข์ของคนทั้งโลกท่านก็หลยสอนอ่นให้ผู้คนเนี่ยมีสติและปัญญาแต่ปัญหาคือเรามีหมดอ่ะสมองเนี่ย แต่เราไม่เคยใช้มันอะ่ะเหมือนถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เขาบอกสมองส่วนหน้าอ่าวิทยาศาสตร์เขาจับเรื่องจิตไม่ได้มานักนูโ,นโลไซย์ก็ยังหาไม่เจอหรือว่าสติอยู่ตรงไหนบนร่างกายแต่เขาใช้จับระบบจิตเอ้ระบบสมองเพราะบอกสมองส่วนหน้าเนี่ยถ้าสมองส่วนหน้าไม่ได้รับการพัฒนาเลยเช่นถูกเลี้ยงดูมาแบบโดนด่ามาตั้งแต่เด็กถูกทำร้ายร่างกายถูกอบิลหรือ ถูกสปอ,อย่างรุนแรงสมองส่วนหน้าจะติและคนที่สมองส่วนหน้าสติมักจะพบในผู้ป่วยจิตเวทและผู้ต้องขังมเมื่อพอไปเช็คแล้วพวกเนี้ยสมองส่วนหน้าจะตีหมดเลยคือมันจะไม่ได้ถูกพัฒนาในเรื่องของคิดผิดชอบช่วด,ดีฮิลิโอต,ตาบัสมองตัวเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าสมองนูโรเขาเรียกว่าสมองฮิลิโอต,ตาบัลถ้าพูดง่ายๆนะคะสมองผิดชอบช่วด,ดีเรา ไม่แล้วมนุษย์เป็นสัตว์ประเทเดียวนะเอาจริงที่ฝึกตัวเองได้คือหมายถึงว่าหมาแมวเนี่ยเราสอนมันขอมือแต่สอนเสร็จมันไม่เคยไปฝึกซ้อมด้วยตัวเองมีแม่พี่ใครเลี้ยงหมาแล้วไปดูหมามือกูจะซ้อมมีสมิติบูแม่กูที่สอนมาไม่มีนะแต่มนุษย์เป็นสัตว์ประเทเดียวที่พอฟังการเรียนรู้ปุ๊บเฮ้ยเอาไปซ้อมไปซ้อมได้เว้ยฉันจะฝึกใจเว้ยฉันจะเป็นคนดีฉันจะหัดห้ามใจเว้ย แต่ปัญหาคือทุกวันนี้เราไม่ใช้ความเป็นมนุษย์ให้สมความเป็นมนุษย์เลยเราไหลไปตามสิ่งที่มากระทบเพราะเราไม่เห็นความสําคัญของการฝึกษาอย่างเงี้ยค่ะง้อยกตัวอย่างนักเรียนง้อคนหนึ่งเป็นเป็นคนดีมากๆเป็นนักุกรกิจผู้หญิงคนเนี้ยเป็นคนดีมากๆาแล้วก็มีครอบครัววันหนึ่งก็มาหาเรอแล้วก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าครูพี่น,อน้อใจแฟน พี่ไปเจอผู้ชายคนนี้แล้วพี่แบบมันมันเกิดความสาคัญแบบแล้วพี่ไม่ได้เกียดแฟนพี่นะแต่พี่แล้วเขาก็รู้สึกผิดน้องเลยเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากจะเป็นคนไปชี้ผิดชี้ถูกว่าอะไรเป็นอะไรสัตว์โลกเขามีกรรมเป็นของตนเขามีกรรมสัมพันธ์กันมาเขาเคยเป็นหัวเป็นเมียกันมาไม่รู้กีชาติเราเกิดมากี่ครั้งเราเห็นคนนี้แต่เราต้องรู้ว่าหักห้ามใจเป็นยังไงผู้หญิงคนนี้ใช้อะไรรู้ไหมฮะคือเขาบอกว่า พยายามรัาสาวถนะแต่ว่ามันใจของพี่เออมันไปหาเขาตลอดเลยผู้หญิงคนนี้ใช้วิธีเดียวเลยเขาระลึกผุ้ทานสติธรรมานุสติสังขานุสติเขาทําแค่นี้เลยเขาบอกว่าทั้งวันของเขาคือพุทโธเมนาโถธรรมโมเมนาโถสังโถไมน่าโถเขาพุทธเจ้าลูกเสดพระเจ้าพระธรรมนิพุนเสดพระสงฆ์นิพุนเสดเขาใส่เข้อจิตมันเป็นอกุศลนแล้วมันถูกแทนด้วยมหากุศลใส่ใส่ใส่เข้าไปอ่ะเขาเจอครูอีกประเทศเดียวหลังจากนั้นเขาบอกว่าครูเนาะที่ตัดขาดได้แล้วนะ คือกำลังของจิตมันเกิดเพราะเขาตั้งใจที่จะฝึกฝน mm hmm. ฉะนั้นคนนี้ใครจะฆ่ากาันเพราะแย่งหัวแย่งเมียทะเลาะก,กันอะไรก็ตามมันไม่ใช่เรื่องใหม่มันเกิดมาตั้งแต่ยุคพระพุทธเจ้าอยู่และก่อนที่พระพุทธเจ้าจะ,จะ,จะมีขึ้นด้วยซ้ำมันมีมาอยู่แล้วเพราะมันนี่คือมนุษย์นี่คือโทษของวัตถาสงสาร ช่ไหมถ้าเราเคยฟังเรื่องราวที่ในอดีตอกคนนี้วางยาคนนี้ตายไปเป็นแม่ไก่เป็นงูกัดกันเดี๋ยวก็มาเป็นยักษ์ฆ่ากันผัดกันฆ่ากันมาไอ้เขาฆ่ากันเนี่ยเพราะเขาไม่รู้แต่เราอะ่ะเป็นผู้ไปแจมโทษของเขาอะ่ะแล้วเราก็ไม่สุดตนอะ่ะทุกคนนี้ง้ออ่านขา่าวแั้าบอกตรงๆนะ มันนี่นะก็ความอยากรู้อยากเห็นตามสันดาลนู้นเพาเปิดเห็นข่าวเนี่ยข่าวกระทืบผู้หญิงเอ,อ่อเนี่ย้องอาา่านปุ๊บอ่ะถ้าเป็นม็อกในอดีตนะมเมาสร่วมเนยคือจะเข้าไปเลยแบบว่าโหแรงมากตูปท้องแปดเดือนแรงแม่มาหาสารม,มาอะไรอย่างเงี้ยคือพวกคงจะอินไปกับเขาแล้วแฟนมันเป็นอัไงทําไมถึงไม่ออกมาช่วยถึงก็คงเมาส์ตามตามสิทธิ์ของเราแต่พอมาวันนี้หลังจากที่แบบ ฝึกมาอย่างนี้มันมองแล้วก็โอ้เขาเป็นสับสับโลกที่เต็มด้วยความไม่รู้เนาะเขาก็สร้างวิบากใหม่จากวิบากเดิมของเขาเขาฆ่ากันมากีชาติแล้วเขาก็ทึบกันมาอย่างนี้ีพบีอยอ่หงแล้วแล้วเขาก็ตามมาฆ่ากันอีกแล้วเขาก็ยังไม่สุกแล้วเขาก็ลงไปในที่ที่เป็นอบายภูมิแน่แน่ถ้าเกิดเขายังไม่แเปตี่นตัวเองเนี่ยก็วนเป็นวงจรวิบากแล้วเนี่ยถ้าจะโทษอะไรสักอย่างทางต้นจะบอกเสมอว่าถ้าจะโทษอะไรสักอย่างนะโทษว่าตัดของสามเหต อย่าโทษอะไรเลยเพราะเราห็นว่าแต่สงสารมีอยู่เพราะพระพุทธเจ้าเห็นทางออกแล้วแล้วเราเป็นลูกอพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ไม่สนใจที่จะพัฒนาวิชาทางศีกเนี่ยมันก็ไปเป็นส่วนหนึ่งของทุกของสิ่งที่เกิดมามฉะนั้นันเลาอยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามมันจะเกิดขึ้นอะ่ะพระพุทธเจ้าให้วิธีการป้องกันภัยไว้ในใจเราหมดแล้วอะ่ะเพียงแต่เราอ่ะจะใช้มันหรือเปล่าแทนมันอื่นอันนี้ในมุมของเรานะคะครับอืม อาจารย์มันจะยิ่งสักก่อนไหมอาจารย์ในฉันต้องออกความเห็นด้วยหรอเอาต้องออกสิเดนจะเป็นคนรับฟังที่ดีอะค่ะรับฟังอย่างเดียวมันเราต้องพูดด้วยจ้าเออเหรออาจารย์เจ็บปากหรือใครเย็บปากไว้ไม่ได้เจ็บแล้วก็ไม่ได้เย็บแต่คนที่น่าเย็บปากก็คือแกแหละหมอปลาเดนคิดอย่างนี้นะคะเดนเดนขอบคุณครูเอะค่ะ ได้มีความรู้สึกว่าเราได้อะไรจากรูเงาะเยอะแล้วก็มันเป็นอะไรที่ตรงกับคําว่าสิ่งที่พระพุทธองค์สอนมาแล้วฉันก็เชื่อมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่เพิ่งสิ่งแปลกใหม่มนุษย์มันเต็มไปด้วยกิเลสอีเรื่องแบบเนี้มันก็เกิดขึ้นแต่ใครจะไปตีไข่ใส่ข่าวให้มันกระพือให้มันมันกระทั่งทุกช่องต้องมีแต่เรื่องพันอย่างนี้อันนี้มันอยู่ที่ความนิยม มันอยู่ที่เทรนด์มันอยู่ที่กระแสเดี๋ยไม่โทษโซเชียลมีเดียค่ะเดี๋ยวมาโซเชียลมีเดียดีมากถ้าเปรียบโซเชียลมีเดียก็คือหนังสือพิมพ์ถ้าเป็นเรื่องสมัยเก่าเดียวก็ต้องวิ่งไปซื้อหนังสือพิมพ์แต่เช้าทุกคนเพราะว่าถ้าไม่มีหนังสือพิมพ์กว่าจะรู้เรื่องต้องเอาเขียนแล้วก็ใส่ขานกพิราบบินไปส่งเหรอคะมันหมดยุคแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นคําว่าโซเชียลมีเดียเดี๋ยไม่โทษ โซเชียลมีเดียมันทําให้เกิดการกับคือการเป็นตัวอย่างแล้วแต่คนจะมองแต่ได้มีความประส่วนตัขับคุณโซเชียลมีเดียแต่ถ้าเรามานั่งวิเคราะห์เหตุเกิดขึ้นสมมติหมอปลาเป็นผู้ชายที่เลวมากมีหญิงคนหนึ่งท้องแล้วก็ยังไปมีอ,อีกหนึ่งคนเป็นต้นเหตุให้เขาลุ่มหลงกระซิบหูคนนี้ทีกูเลิกกับเมียคนนี้แล้วนะไปกระซิบหูคนนี้ทีนึงเออฉันรักเธอนะอย่างนั้นอย่างนี้ คือเด้ยไม่รัะค่ะเดี้ยมีความรู้สึกว่าคนคนนั้นรวมถึงผู้หญิงและผู้ชายเด๋นไม่โทษใครเลยปลบมือคนเดียวไม่ได้ความเลวแบบนี้มันต้องทําด้วยกันสองคนเพราะมันต้องมีเรื่องของคาว่าการสอดใส่มันถึงได้เป็นพันปัญหาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องร่วมกันสองคนอีกคนจะใส่อีกคนไม่ให้ใส่มันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ต้องอาขาภาวาติกด้วยกันทั้งนั้นยิ่งไม่โงกใจเลย เดี้ยมีความรู้สึกว่ามันเป็นกรรมเป็นเวรที่ร่วมกระทำกันมาทั้งสองคนเพราะอะไรมันว่างมากว่าคนเรานะคะอย่างเดี้ยนเนี้ยเดี้ยนตื่นตั้งแต่ตีสี่มาเช้าเดี้ยนรีบไปทำรายการทีวีที่ช่องเจ็เดี้ยนทำโน่นทำนี้เดี้ยนวิ่งไปวิ่งมาเดียนนั่งทำงานอีกพู่งี้เดี้ยนก็ต้องรีบเข้าช่องตอนนี้เดี้ยนก็นั่งคุยอยู่กับทุกคนเพราะเดี้ยนรู้ว่าเรานัดแล้วแล้วเดี้ยนเห็น ใบโฆษณายาิงว่าเราสี่คนจะพบกันเด้นคิดถึงทุกคนที่เขานั่งรอเราเด้นป่วยเด่นก็บอกกับอาจารย์เบียวว่าเด่นจะอยู่ถ้าเรางานเยอะเด้นคงจะไม่มีเวลาไปนั่งคิดถึงการสอดใส่อะไรกับใครอะคะ่ะเพราะเดยนทํางานทั้งวันแล้วถ้าคนคนนั้นมีภาระมีความรับผิดชอบก็ต้องดูแลพ่อแม่เขามีทุกสิ่งทุกอย่างก็คงไม่มีเวลาไปวุ่นวายกับคําว่าสิ่งเหลวไหลไร้สาระ และสร้างปัญหาให้กับผู้คนเด้นมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเด้นมีความรู้สึกว่าถ้าใครก็ตามให้ความสำคัญกับชีวิตที่เป็นอยู่โดยปกติสุขและยังประโยชน์กับทุกลมหายใจก็จะไม่ไปฝักใฝ่ในสิ่งซึ่งมันไม่เกิดและเป็นอบายค่ะอันนี้เด้นพูดแบบภาษาที่เด้นไม่เก่งไม่เก่งแบบแบบธรรมะอะไรอย่างเงี้ย mm. เด้น <c oughs> พูดได้แบบนี้นะคะว่าเด้นอยากจะคิดอีกหนึ่งอย่างว่า <c oughs> คือคนบางคนน่ะนะคะเขาหมกมุ่นนะคะถ้าเกิดมาหมกมุ่นป่วยมีฮอร์โมนเพศผิดปกติทุกวินาทีก็มีแต่ลมหายใจอยากที่จะมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ขาดสติไม่มีสมองไม่ไม่เรียนรู้ไม่มีธรรมะไม่มีพระในใจก็อยากแต่แต่คิดที่จะมีแต่แรงขับในทางที่ผิด ไม่สนใจลูกใครเมียใครผัวใครเพียงแต่อย่างเดียวคือจะมีพฤติกรรมทางเพศอันนี้ก็คือมีแต่หัวไอ้นั่นนะคะ่ะแต่มาไม่มีหัวสมองเพราะฉะนั้นคนแบบนี้ยด่นก็มีความรู้สึกว่ามันคงห้ามอะไรเขาไม่ได้ถ้าเขาจะต้องทำแล้วเขาจะต้องเกิดแต่พอเราดูเขาเราก็อย่แบบผสมลงกดไลค์กดแชร์แล้วเราก็ไปนั่งวิาพากษ์วิจารณ์กับเขาแช่ใหญ่เลยเิ้นก็ว่าอันนี้มือเราก็แป๊แปะเป,ปื้อนสิ่งซึ่งไม่เป็นมงคลชีวิต เรียนคิดว่าดูเสร็จเนี่ยเราก็มาคุยกันแบบนี้เสร็จแล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้และแบ่งปันความรู้สึกของเราที่ถูกต้องให้กับคนอื่นเพื่อเป็นการระเบป้องกันชีวิตของคนอื่นด้วยว่าอย่าไปเป็นแบบคนคนนั้นเรียนว่านะคะถ้าเขาผู้ชายคนนั้นกระทำผิดหรือใครก็ตาม เดินทางผ่านชีวิตมาจนอายุ75เท่าอาจจะยิ่งสักระยันยังเคยนั่งนึกเลยว่าบางช่วงของชีวิตเรียนเสียเวลาจังกับอะไรบางอย่างเพราะมันก็แค่นั้นแหละความสุขมันก็แค่ประเดี๋ยวประดาวแต่ทำไมเราให้ความสำคัญกับคนกับความรู้สึกที่เราต้องมีกับคนบางคน หรืออะไรอย่างไร้เหตุไร้ผลและไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเลยถ้าดึงเวลากลับได้จะดึงกลับแต่มันก็ดึงกลับไม่ได้เพราะเดียวมีคนคนหนึ่งสอนเรียนบอกว่าทุกย่างก้าวของชีวิตคือประวัติศาสตร์ของชีวิตคนทุกคนย่อมอยากเล่าประวัติศาสตร์ของตัวเองในมุมดีคงไม่มีใครอยากจะลึกประวัติศาสตร์ที่เลวร้ายและยำตำบอนของตัวเองเก็บไว้ในก้นบึ้งของจิต ไม่กล้าที่จะเล่าให้คนอื่นฟังแค่นึกกะสะท้อนและเสียใจเรีนก็คิดว่าคนก็ไม่อยากจะเก็บสิ่งเหล่านั้นไว้เพราะฉะนั้นเราต้องบันทึกประวัติศาสตร์ของชีวิตทุกพฤติกรรมที่เป็นสิ่งที่ดีเร้ยนมีความรู้สึกว่าเงาะทำดีหมอปลาทำดีอาจารเบียรทำดีเปรียบเสมือนทรัพย์สินเงินทองเรียนไม่ได้หยิบไปฝากในธนาคาร แต่เดี้ยมีความรู้สึกว่าทุกวินาทีที่เดีย้ยนทําดีเดี้ยนเก็บสั่งสมมันไว้มีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองแต่ฝากไว้ในธนาคารแห่งความทรงจำเดี้ยนแก่เจ็ดสิบห้าเดียนมานั่งนึกถึงวันที่เดี้ยนดีกับคนโน้นดีกับคนนี้นึกถึงวันที่เดียด้ยนอภัย เดียนอโหสิกรรมกับสิ่งซึ่งหมอปลาดา่าเดียนอย่างนั้นอย่างนี้เดียนก็ไม่เป็นไรคะ่ะปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวเขาก็คิดได้เดียนมีความสุขทุกครั้งที่เดียนถอนความทรงจําเหล่านี้ออกมาใช้เดียนเต็มเปลี่ยนไปด้วยความสุขอะคะ่ะเดียนก็เลยมีความรู้สึกว่าคนบางคนไม่รู้ตัวหรอกนะคะว่าช่วงเวลานี้คุณกําลังทําพฤติกรรมที่เสียดายเวลาชีวิตและกําลังบันทึกพฤติกรรมอันเลวร้ายไว้ในจิตใจของตัวเอง้าถึงบอกไลคะว่า เออกรีดแผลน่ะกรีดได้ตรงนี้เดี๋ยวทาฮีรูดอยทาอะไรก็หายแต่ถ้ากรีดเข้าไปในใจคนคุณจะเอาอะไรไปลบคะยี่ย <c oughs> <c oughs> มีความรู้สึกว่ามนุษย์ทุกคนอยู่ด้วยกันคุณก็เกิดเป็นคนฉันก็เกิดเป็นคนหมอปลาก็ไม่ควรด่าทอฉันมากจนฉันเสียใจแล้วฉันก็ไปกรีดฟังไว้ในใจเดิยนยเดทรมานใจทุกครั้งจะเดยเหน,น,นหน้าหมอปลาเนี่ยแล้วหมอปลาก็ไม่ควรทํา เรื่องมีความรู้สึกว่าเราเกิดมาต่างไม่เคยรู้นะพบที่แล้วเราทําเวรทํากรรมทําอะไรกันไว้ทําไมพบนี้เราเจอกันพูดดีใส่กันไม่ได้หรอดีแต่ตะคตะอกดีแต่จะกัดกันไอ้อะก็จะเอาค้อนมาทุบสามพระภูมิบ้านคนโน้นบ้านคนนี้เี้นว่าเดียนไม่ทำมาค่ะอันนี้คือสิ่งที่เรียนเรียนคิดจริงๆคือเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากการไม่ยับยั้งชั่งใจตนเองและเดียนก็คิดว่าเขาไม่มีสเต เดียนคิดว่าพอเขาขาดสติอ่ะเป็นแบบนี้แล้วเดี้ยนก็ยังคงคิดว่าใครก็าตามที่ว่างมากไปแล้วใช้เวลาของตัวเองไปในสิ่งซึ่งไม่เกิดประโยชน์ควรหาสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์อ่านธรรมะบ้างสวดมนต์บ้างเขาถึงบอกไงว่างก็สวดมนต์นะลูกนะว่างก็ไหว้พระนะอันนี้แม่ชนะนั่งว่างปุ๊บเนี่ยหล่อลูกกับแม่ชนะอายุเก้าสิ แม่ฉันจบป .4 ภาษาอังกฤษไม่กระดิกแต่แม่ฉันมี iPad 2เครื่องเครื่องหนึ่งแม่จะไม่ให้ใครจับเลยกดเข้าไปปุ๊บนะก็สวดทั้งวันพระอาจารย์โน้นพระอาจารย์นี้บางวันเขาก็นั่งแชร์ด้วยนะคะแม่ฉันจบป .4 แต่แม่ฉันใช้ iPad เป็นเธอคิดดูแล้วกันเวลาว่างของคนแก่เขายังทําทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้แล้วเดียก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออุบาสิกาอุบาสิกานุชนพนุช เขาเรียกฉันว่าลุงยิง่งเขาเรียกฉันเพราะว่าลูกเขาเรียกฉันว่าลุงว่ลุงเิ่อลุงยิง่ง,งกําหนดลมหายใจตัวเองสิเมื่อก่อนเพียบไม่เข้าใจอะไรกําหนดลมหายใจดูลมหายใจว่าลมหายใจกูจะไปดูได้ไงมันจะไปวิ่งตรงไหนเข้าแต่ดูจมูกฉันแต่ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่ฉันวาวุน่นทุกครั้งที่ฉันเริ่มขาดสติยันจะนั่งอยู่เฉยๆยันจะนั่งก่อน รวบรวมความรู้สึกให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตะเลิงเปิดเปิงตกตัดตะลึงพึงเพิดกลับเข้าหาตัวเองและสิ่งเดียวที่ฉันรู้ว่าตัวฉันอยู่กับฉันคือฉันรู้ว่าลมหายใจที่เข้าออกของฉันนั้นสั้นหรือยาวและถ้าเดนรู้ตัวว่าเดนกําลังสติยังควบคุมไม่ได้ลมหายใจเดนจะสั้นและเมื่อใดก็ตามที่เดนกําหนดลมหายใจของตัวเองให้ยาวขึ้นเดนจะมีความรู้สึกจิตใจของเดนกลับมา ะระดีนก็เข้มแข็งขึ้นเรียนรู้ทุกอย่างฟังทุกอย่างในโลกใบน,นี้ต้องไม่เท่ากับเดินกลับเข้ามาในตัวเองเถอะค่ะเรียนรู้และควบคุมตัวเองค่ะเรียนเรียนรู้แค่นี้จริงๆเรียนไม่เก่งนะคะแต่เรียนได้จากการปฏิบัติตนเองค่ะหมอปลาเธออย่าทำอะไรฉันอีกเลยนะบาปกรรมเธอเข้าใจไหมอาจารย์ก่อนทีนออ่อาจารย์จะบอกผมว่าอาจารย์ต้องสอนตัวเองเยอะ อาจารย์ก็ต้องเกืดสิบห้าแล้วถ้าบวชนี่ก็เป็นระดับสังฆราชได้เลยนะอาจารย์แล้วทมแล้วใช่ไม่ดีตรงไหนหมอปลาคืออาจารย์เขายังมีคมาําว่ากันแนกกันแหนเหมือนเดิมี่ดดเดียวพูดดีกว่ามาเดี๋ยเป็นกนันแนกกันแหนตรงไหนอาจารย์เบียตัดสินเดี๋ยวนี้เลยว่าใช่เป็นกันแนกกันแหนเน็่ยแนมหมอปลาตรงไหนทุกตรงเลยเ <laughs> <laughs> งอเง,งอเธอหัวล้อแสดงว่าเธอก็ไม่เข้าข้างฉันหรอ เขาข้ามไม่ได้ยืนตามทำมัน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 หลักฐานเชิงประจักษ์ฐางหลักฐานเ <laughs>